ตัวถูก นะคูณพันคูณกับ K ก็เนี่ยค่า K เหมือนเดิม อันนี้ W2 เป็น จำนวน กรัมของตัวทำละลาย ก็ถ้าสูตรที่ใช้ก็จะมีอยู่2สูตรนี้ ที่สำคัญนะสำหรับในเรื่องนี้ สำหรับโจทย์ของเรา นะคะ โจทย์เป็น ให้ x ใน A และ y ใน B แต่ถาม x ใน B และ y ใน A เพราะฉะนั้นเขาให้ความเข้มข้นจุดเดือดมา สูตรที่น่าใช้ก็คือ delta T เท่ากับ mk นะคะ ก็คือ หาค่า k โดยหาจากที่โจทย์ให้มา แล้วก็นำมาหา delta T ใน สิ่งที่โจทย์ต้องการถาม เขาบอกว่า สารละลาย x ใน A เนี่ยมีจุดเดือดเท่านี้ ความเข้มข้นเท่านี้ เราต้องเทียบกับสารละลาย A บริสุทธิ์ใช่ไหมคะ ก็คือว่ามันจะเพิ่มขึ้นมา 1.5 องศาเซลเซียส ก็เทียบ delta T เท่ากับ mk อันนี้คิดของ A ก่อนนะ delta T คือเพิ่มขึ้น 1.5 m ให้มาเท่าไหร่ ความเข้มข้นเป็นโมลต่อกิโลกรัม ให้มา 0.5 ติดค่า k ไว้ไม่รู้ ก็จะให้ค่า k อันนี้เป็นจุดเดือดใช่ไหมคะ ก็เป็น kb ของ A ออกมาเท่ากับ 3 ถ้าคิดของสารละลาย B ก็ delta T เท่ากับ mk เหมือนกัน อันนี้คือ 78.5 ถูกไหม 78.5 เพิ่มขึ้นจากเดิมเป็นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นจากเดิม 3 องศาเซลเซียส ค่าความเข้มข้นให้มาแล้วคือ 1.5 ก็หาค่า K ได้ KB ของ B ก็เลยเป็น 2 แล้วเขาก็ให้หา ว่าไอ้2ตัวนี้มีจุดเดือดต่างกันเท่าไหร่ เราก็ต้องหาจุดเดือดของแต่ละตัวออกมาก่อน นะคะ ก็เริ่มต้นจาก x ใน B ก็คือเทียบกับสารละลาย B บริสุทธิ์ ใช้สูตรเดิมเนี่ยแหละ หา delta T ใช่ไหมคะ เขาให้ความเข้มข้นมา 2 โมลต่อกิโลกรัม ค่า K เรารู้แล้วเป็น 2 เพราะฉะนั้นอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น 4 องศาเซลเซียส เดิมเนี่ยสารละลาย B บริสุทธิ์เดือดที่ 75.5 องศาเซลเซียส ถ้าเกิดเพิ่มขึ้นอีก 4 องศาเซลเซียสก็คือ x ใน B จะเดือดที่ x ใน B มีจุดเดือด 79.5 องศาเซลเซียส แล้วก็มาคิด Y ใน A เดลต้า T เท่ากับ MK เหมือนกัน M ให้มาแล้วความเข้มข้น 1 K หามาแล้ว 3 แสดงว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 3 องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้น Y ใน A จะมี boiling point คือเดิมเหลือที่ 80 เพิ่มอีก 3 ก็จะเหลือที่ 83 องศาเซลเซียส โจทย์ถามว่าจุดเดือดต่างกันกี่องศาก็จับมาลบกันธรรมดา ลบกันนะ 83 ลบ 79.5 ก็ได้ 3.5 องศาเซลเซียส ก็ตอบเลยเป็นคำตอบ ข้อนี้ก็คือจุดเดือดของทั้งสองชนิดของสารทั้งสองชนิดก็ต่างกัน 3.5 องศาเซลเซียสนะคะข้อ 4 เขาบอกว่า เมื่อเผาแร่ AX2 ในบรรยากาศออกซิเจนและไฮโดรเจนตามลำดับ ได้โลหะ A ดังสมการ เขาบอกว่าสมการยังไม่ดุลนะ ก็เป็นให้สมการมาดังนี้ แล้วก็บอกว่าถ้ากระบวนการเผาแร่ดังกล่าวใช้ AX2 1,600 กรัม แก๊สออกซิเจน 560 กรัม และแก๊สไฮโดรเจน 120 กรัม จะได้โลหะ A มากที่สุดกี่กรัม ก็ให้มวลอะตอมของธาตุ X และธาตุ A มา อันนี้ก็เป็นปริมาณสารสัมพันธ์นะคะว่าถ้าให้ธาตุนี้มาเท่านี้จะเกิดธาตุนี้อีกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก่อนอื่นก็ลองดุลสมการก่อน ก็เดี๋ยวขอยกสมการมาเขียน รวมดุลแล้วก็รวมสมการดูนะคะ จะได้เหลืออยู่สมการเดียว ก็ดุล ก็เริ่มดุลจาก A ก็ได้ A ครบแล้ว อันนี้ 2 เท่า เดี๋ยวเขียนตัวใหญ่ขึ้นแล้วกัน อันนี้ 2 แล้วก็ดุลออกซิเจน เป็น อันนี้ 3 อันนี้ 4 บวกกันเป็น 7 ใช่ไหมคะ อันนี้มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ 3.5 แล้วก็ คือจริงๆเขาไม่นิยมกันเราก็จะเอา2คูณแต่ว่า หรือคูณอะไรก็ได้ จะกลายเป็น เท่านี้นะคะ แล้วก็ ส่วนตัวนี้ก็ดุล ไป A ครบแล้ว S 2ครบ อันนี้ก็เป็น 3 6 นี่ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ทีนี้ลองดูว่า ทีนี้เราดูสมการนี้กับสมการนี้นะ มีตัวอะไรใช้ร่วมกันไหม นี่ไง AO3 มีเหมือนกัน2สมการ ก็ ถ้าจะให้รวมสมการง่ายๆคือเราจะต้องดุลให้ AO3 มันเท่ากัน ก็คือต้องเอา2คูณในสมการนี้ ถ้าเรามาเขียนตรงนี้ก็จะเป็น 6 ถูกไหม ทีนี้2ตัวนี้มันจะเหมือนกันแล้ว เราก็ตัดทิ้งได้ แล้ว ก็มาเขียนเป็นสมการรวม สมการรวมก็จะเป็น 2 เดี๋ยวค่อยตัดทีหลังละกัน จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้อันนี้เหมือนกันตัดทิ้ง ถูกไหม แล้วก็ได้ละ แล้วก็ได้2 โจทย์เขาให้อะไรเรามาบ้าง เขาให้ น้ำหนักของทุกตัวมาเลยว่าเขาจะเอา AX2 เนี่ยใส่ 1,600 กรัม ออกซิเจน 560 กรัม ไฮโดรเจน 120 กรัม ทีนี้ปริมาณสารสัมพันธ์เราเขาถามหา A ใช่ไหมคะ ทุกอย่างเราจะต้องคิดเทียบเป็นโมลหมด เราจะทำเป็นโมลได้ไง อันนี้เขาให้มาเป็นกรัม ก็คือเราก็หารด้วยจำนวน มวลโมเลกุลนั่นเอง นะ อย่าง AX2 อย่างเงี้ย เขาให้มวลอะตอมมาบอกว่า เนี่ย x หนัก 32 A หนัก 96 เพราะฉะนั้น AX2 ก็จะหนัก 160 อันนี้ก็หนัก 32